นี่แหละพี่น้องครับ ความวุ่นวายหลังเวทีเวลา เต้นเสร็จแล้วแม่นหยังล่ะบัดนี้ บ่ทันได้แม่บ่ทันได้แม่
กับการแสดงชุดสาวน้อยลำเพลิน
แม่มันยังบ่ล่ะบัดนี้
ที่อยู่ในเมืองไทยและที่อยู่ทั่วโลกในขณะนี้
นี่ล่ะพี่น้องความวุ่นวาย ภาพที่มองหน้าเวทีกับภาพที่ หลังเวที ความวุ่นวายเนี่ยแหละเห็นบ่เสร็จปุ๊บก็ต้องฟ้าวแล่นมาเปลี่ยนชุดเดี๋ยวบ่ทันนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ พี่น้องมาเบิ่งแม่สับ คือพร้อมก่อนหมู่แท้สวัสดีครับมาพร้อมก่อนหมู่แท้ปาด วันนี้สู้ๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องรถไปแล้ว หลายคนถามนะครับอรดีมาไหมมาแล้วมาแล้ว เอว
เอว
หลายคนถามหามากเลย มาแล้วครับมีน้องแอนมาวันนี้รจนาตัวจริงมาครับ
ค่ะ
มาแน่นอน
ผู้ใดย่านบ่มา
<laughs> หลายคน เพิ่นมาต้องมานันกับว่าเห็น
อ๋อ
เมื่อชัยภูมิน่ะ
แม่นจ้ามันนั้นยาก
ครับยากยาก
ยากบัดไปฮอดบัด
เมื่อนี้แก้มือเต็มร้อย
มื้อนี้เราบ่ต้องนัดกันยากเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้ว
ใช่
ต้องให้กำลังใจอะไรกำลังเช็คเบิ่งอยู่ค่ะพี่น้อง้
โอ
แฟนคลับกำลังทยอยมา
ใช่ใช่
3,000
3,000กว่าแล้วในกลุ่มปิดนะครับ
เพราะว่าในกลุ่มเราประมาณ7,000ได้ไหม
7,000แล้ว
7,000หรอ
7,000
กินข้าวไป
กินแล้วเอาอย่างบอลน่ากินบักหลายเด้ปลา ทอดไอ้ลุยสวนแม้แต่ว่าแยกน้ำจิ้มได้ต่างหาก
อิ่มแล้ว
อิ่มบอกกันหิวบอกเด้อเดี๋ยวไปเอาให้
ดึกดึก ดึก
ปลาเป็นตัวเลยซื้อมาเพราะท่านได้กิน
เลิศ มื้อนี้ไงว่าจริงจังแบบจอแจ้งเลยซ้อมๆไง
แมน <laughs>
เปิดวงอีกรอบ
นี่ก็ซ้ำสอบได้อีกใช่ แต่ว่าเป็นเปิดออนไลน์แค่นั้นเอง แต่ว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าวันที่15
ใช่อาจจะมีอีกรอบหนึ่งในสารคามใช่ไหม
ใช่ ใช่ในสารคาม
ใช่
ขอบคุณน้องแอนครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ครับผม เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ นี่พี่น้องกำลังเตรียมตัวยาวๆยาวๆเลย นี่คือความ วุ่นวายนะครับ เออ ชุดนี้สวย สีสดมาก สีสวยมาก นี่ชุด วัดศิวดลอยากใส่ ไอ้ใส่ตอนนั้นโคตรหนักเลย คือทนได้ฮอตจบเพลงมาสะทอ
ประมาณ3 โลอะที่ว่า
เออ ไอ้ไส้เต้นนิดเดียวนะ
บอก
เจ็บหัวเลย
มันหนักมาก
หนักจริงๆ ยอมรับครับนับถือ สุดยอด โซโซ่ ไปแล้วตัวโชว์ของเรา เป็นยังหนู อยากใส่น้ำเขาบ่
หนักหัวให้ ไม่ต้าหนักแหม่เพราะอยากใส่เคยลองใส่หรอมันหนักแฮง
ใส่แล้วหนักมาก
แม่หนักครับ
โอ้ยเลิศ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  เฮล มาเลิศแท้ เนี่ยพี่น้องมือปราบสัมภเวสีคนนี้แหละ แม่จันจวง สะออนสะออนมาไล่ สวยจริง ถ้าเป็น
มาเอ็ดคักเอ็ดแน่
อันดับหนึ่งในวงด้วย กับอังเปา
อันดับหนึ่งในยุทธจักรเลยล่ะบอฉันยกให้เลยอีหลี
เออถ้าอังเปาออกปากปะนี่เรา
เบิดวงการเย็บอะไรยกให้เลยทั่วประเทศไทยด้วย
ใช่ ออกแบบใหม่ตลอด แล้วก็ความละเอียด
ขอท้าเลยใครเย็บสวยกว่านี้ให้มา
ใช่ เออ ฉันก็ว่าคืองานละเอียดมาก ละเอียดแล้วก็สวยแล้วความแปลกใหม่ความคิดสร้างสรรค์
ฉันเห็นเลยว่าผู้ใดที่ว่าเก็บเย็บมาเลยเก่งๆเนี่ยมาเลย
เออ
ฉันท้าเลย
ฉันก็ยกให้น้อง
ยกให้แบบ
อีหลี เลิศอีหลี
เย็บก็ยากแกะก็ยาก
เออ เอาไปปะแกเลย
กูเคยแกะแล้วแกะยากยาก
เย็บเทละใบพร้อมเลย
เย็บที่เราแบงไง
นี่พี่น้อง
แต่ว่าแกะยากก็ที่แกะเอาดอก
เออ
มันว่ายากครับแบบปูนแบบนั่น
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่ว่า
ฮะ
ไปเจออัน ของอัน ของกรุงเทพของลิเกจริงอ่ะเย็บใบละ3 แผ่นเลยนะ
ใบละ 3 แผ่น
จน เงินแม่นจนเงินไปว่าแกเอานี่เป็นคู่แบบทั่วใบเลย
หมายถึงแบบเนี้ยนะ
แม่นไปนึงต่อใบเนี่ยสามประมาณ 3 ลูก
ซ้ำเนี่ย 3 แผ่น
3 แมต
แล้วมันเรียงกัน
เม
เพราะว่าเจอมาแล้วเคยแกะให้น้อง
เออ แม่นยังล่ะแม่นยังล่ะควักไวๆ
ไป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 
ควักไวๆนี่แม่นยังนี่ มีหยังคือไวปานนั้นแท้เป็นจั่งใดโอ้
บอกเขาสิเตรียมเพลงต่อไป
เพลงที่เท่าไหร่เพลงอะไรนะเนี่ย
ฮะ
เพลงอะไร
เพลงสุดท้ายแล้วก็ล้อมเรื่องเลย
โอ้ย บึงกุยอ๋อบ่แม่น สวยมากครับ สวยจริง
ไล่ได้นี่
ๆ ฮะ
ไล่ได้นี่
ฮะ
ไล่ในใส่
YouTube เอ๊ะ ชับแวบไปเฮ้เออ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศเนาะ ให้กำลังใจ เอว เอาคือเปลี่ยนแล้วแล้วแล้วแป๊บๆปะเนี่ย
แม่ว่าขึ้นให้จักเทีย
เออเออเออ
เขาให้เล่าขึ้นแม่แบบให้สามงานว่าขึ้นให้จักเทีย
เออก็เกินเอาถ้าเราเจอกันยาก
ใจสิขาด
<laughs> น้องสามสวีดัสสวัสดี ยังมาทำงานเหมือนเดิมกับสาวน้อยนะครับ เอออยากเต้นได้นี่อยากเต้นได้นี่เฮ้อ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  <laughs> คอตูม อันนี้หลังเวทีครับบรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
ว้าย <laughs>
โอ๊ย
เอาเต้นไผเนี่ย
อันเต้นพระเอกอ่ะ พระเอกยังก่อน
พระเอกผู้นาแล
ฮะ
พระเอกผู้นาแลพระเอกนาแล
ฮะ กะก็แหน่แท้ไหนบอกมาอีกรอบ
พระเอกผู้นาแล
ขึ้นเร็ว
<laughs> แล้ว
ขึ้นเร็ว
โย่
ซ่องไผ่นี่
ฮะ
ซ่องไผ่นี่
ช่องไอ้เงาะ
ทำไมงอบอก 500
เออ <laughs>
ลิขสิทธิ์เด้
ลิขิตบ่
เขามีลิขสิทธิ์
ก็แม่นเต็มๆแล้วบ่เพลงนี้
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะ
ก็ ขอบคุณนะคะแม่ฮักที่ สำหรับช่อดอกไม้แล้วก็พวงมาลัย
ครับ
นะคะให้บ้านฮักเอ็นเอ็น
ฮะ
คู่จิ้นได้เลย
ว่า
โดย ยังเลย
สวัสดีครับ ขอบคุณโสมโอทีสมโอทีชีวิตโอเลย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออรับบทพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวรอ นางเอก สมโอทีสมโอทีชีวิตเราเลยแต่ชีวิตเงาะไม่เอาเลย มายังนี่ล่ะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะพี่น้องเด้อนะครับสอดแจ้งเฝ้าเขากลุ่มเลยรุ่นอย่างเดียวนะครับตอนนี้ในกลุ่มปิดของเราก็ประมาณ 7,000 แล้วนะครับ จากนาทีแล้ว10ไป
ติดแล้ว
11อยาก
ยัง
เอาจาก11 นาทีกว่าเนาะพี่น้องเนาะนะครับเมื่อกี้กับพาเชิญพาชมบรรยากาศหลังหานแล้วก็พาไปหาน้องแอนแล้วก็ไปดู ความวุ่นวายของหลังหานว่า แรกน้องเต้นแล้วไปจังไหนมาจังไหนตอนนี้คือความวุ่นวายและภาพที่สวยงามหน้าเวทีเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วไปดูเมื่อเย็บอันดับหนึ่งคือกัน จันจวงดวงจันทร์ เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีครับขอบคุณมากๆขอบคุณทีมบ้านฮักวัดศิวดลนะครับขอบคุณ พี่ๆขอบคุณแม่ๆที่มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจมานี่ทั้งเอาแนวกินมาฝากทั้งบอกหลายอย่างนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้ว